สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับพวกเรานักการตลาดนราธิวาสอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครั้งนี้นะคะเป็นวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะคะ ก็เป็นอาทิตย์ที่แบบเกือบสุดท้ายของเดือนเมษาแล้ว วันนี้เราก็อยากจะพาทุกท่านนะคะ มาเยี่ยมชมสินค้าบาติกของจังหวัดนราธิวาส เป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่ได้รับความนิยมแล้วก็ขายดีสุดๆเลยนะคะ สร้างชื่อเสียงให้กับโอท็อปนราธิวาสมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือกลุ่มอัลฮามีนบาติกค่ะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ ร้านของอัลฮามีนบาติกเลยนะคะ ตอนนี้เราจะนำพาทุกท่านนะคะ มาเยี่ยมชมกรรมวิธีในการผลิตสินค้านะคะ นั่นก็คือการทำผ้าบาติกนั่นเอง ซึ่งผ้าบาติกในการทำในครั้งนี้เนี่ยก็จะนำมาเป็น สินค้าแบบนี้ค่ะ นั่นก็คือชุดนอนลายค้างคาว ชุดนอนค้างคาว ซึ่งเป็นสินค้าที่ขายดีสุดๆเลยของ ของกลุ่มนี้นะคะ นี่
มาค่ะตอนนี้นะคะบิวก็จะพาทุกท่านมาชมกับชุดนอน อันนี้จะให้ดูคร่าวๆก่อนก่อน <laughs> คร่าวๆก่อนว่ามีลายอะไรบ้าง ทางนี้นะคะ ราวนี้อาจจะเป็นลายโมเดิร์นนะคะ ก็คือ จะมีความแบบว่า มีสีสันฉูดฉาดเนาะแล้วก็ มีผสมกับความเรียบง่าย เรียกได้ว่าเป็นแนวโมเดิร์นเป็นสไตล์โมเดิร์นนะคะ แล้วก็มาดูฝั่งนี้กันค่ะ ฝั่งนี้นะคะก็เป็นเป็นลายเอ่อเป็นบาติกเนาะเป็นบาติกธรรมดาก็คือว่าจะทำเป็นทรงค้างคาวด้วย แล้วก็มีแขนกุดด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยราวตะกี้ที่เป็นโมเดิร์นกับราวนี้จะราคาสี่ร้อยบาทนะคะ แล้วก็ จะมีอีกแบบหนึ่งที่เป็นแบบย้อมสีสองรอบนะคะ ปกติแล้วลายปกติตัวเทียนอ่ะจะเป็นสีขาว เดี๋ยวให้พี่ชิดซูมดูลายนะคะ ตรงเทียนเนี่ยจะเป็นสีขาวๆเนาะ จะไม่ได้ย้อมหลายรอบ แต่อันนี้จะมีการย้อมสองรอบค่ะ เราก็จะเห็นว่าเนี่ยตรงเทียนเนี่ยก็จะมีสี สีสันแบบว่าไล่สีด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะเดี๋ยวจะมาให้ดูทีละตัวว่าอ่า ถ้าสมมติว่าใครสนใจใช่ไหมคะ ก็สามารถที่จะแคปแล้วก็ inbox มาได้ หรือว่าใครที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้นะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาใต้ไลฟ์ได้เลยค่ะว่าสนใจอยากดูตัวไหนบ้างประมาณนี้ค่ะ
แต่ว่าแนะนำแนะนำนะคะ ถ้าใครอยากจะ walk in เข้ามาที่ร้านเลยเนี่ยก็มาได้ เพราะว่าสินค้าเขาเนี่ย เอ่อแต่ละชิ้นเนี่ยก็มีความแตกต่างกัน detail แต่ละอย่างเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ถ้ามาเลือกซื้อเองเนี่ยก็จะดีที่สุดเลยนะคะ ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้ สี่ร้อย สี่ร้อย บาท และ สี่ร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ซึ่งร้านเนี่ยตั้งอยู่อำเภอเมืองนราธิวาสนะคะ ทางมาร้านอาหารริมน้ำนะคะ จะเลยปั๊มปตทมานิดนึงนะคะ
เอามานิดนึง
จะอยู่ซ้ายมือของท่านนะคะ
ใช่
ร้านอัลฮามีนบาติกค่ะ
ใช่
นี่สินค้าก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะคะ
นี่ ตัวนี้เป็นสีแดง
นี่
อันนี้ก็จะให้ดูนะคะ ดูคร่าวๆว่าเออมีสีอะไรบ้าง เป็นแนวไหน อันนี้ก็จะเป็นสีแดงและเออเป็น
เขาเรียกว่าชุดนอนค้างคาว
ทรงค้างคาวอ่ะ
เวลานำไปขายเนี่ย โอ้โห นำไปออกแสดงบูธ นำไปแสดงที่งานไหนๆเนี่ยก็คือขายดีหมดเกลี้ยง่
ใช
เลยนะคะ
คนชอบมากๆเลยนะคะเพราะว่าเนื้อผ้าเนี่ยมีความนิ่มแล้วก็ใส่สบายมากๆด้วย
ใช่ ใส่ไปทะเลก็ได้นะไม่จำเป็นต้องใส่นอนเนาะ
ใช่
นี่อันนี้ก็ลายโมเดิร์นอันนี้อันนี้ก็คือจะเหมาะกับวัยรุ่นอย่างพวก่เรา
ใช ค่ะ
นะคะ จะเป็น free size นะคะทุกคน จะเป็น free size นะคะ จะแตกต่างกันแค่ตรงที่ความยาวของผ้าเท่านั้นนะคะ
ใช่ มาค่ะ
อันนี้คนดูหนึ่งท่านแล้วนะ
สวัสดีคนดูหนึ่งท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราไป
เดี๋ยวเราจะ
หาผู้ประกอบการกันเลยดีกว่าไหม
ใช่ วันนี้เราจะไปหาผู้ประกอบการแล้วก็ไปดูวิธีการทำผ้าบาติกนะคะ ที่เป็นชุดนอนนะคะ ในวันนี้ไปค่ะ พาทัวร์ทัวร์ร้านนะคะ ว่ามี
ร้านก็ใหญ่มากเลยเนาะสินค้าอื่นก็มีใช่ไหมบิว
สินค้าอะไรบ้างใช่สินค้าอื่นก็มีค่ะเนี่ย กางเกงอะไรอย่างเงี้ย
ชุดทำงาน
ชุดสำเร็จรูปก็มีนะคะ แล้วก็ ผ้าลายขอก็มีนะคะ
เออ
นี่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 
อุ้ยนี่น่ารักมาก
ใช่ อันนี้ใส่ สบายนะ ผ้านิ่มมากเลยค่ะ นิ่มจริงๆเนาะ บางๆอย่างเงี้ย แล้วก็อันนี้เป็นเสื้อสำเร็จรูปที่เป็นลายขอนะคะ
ลายขอ
นี่ก็จะ เป็นการออกแบบของที่ร้านเองก็คือว่า คือเป็นลายขอเนี่ย เป็นลายลายขอพระราชทานค่ะ แต่ว่าทางร้านเนี่ยก็สามารถ adapt ได้ว่าแบบอยากได้อ่าแบบแนวแนวไหนไม่จำเป็นต้องเหมือนทุก ทุกเอ่อทุกรายละเอียดนะคะ แต่ว่าให้มีความเป็นลายขอมีหัวใจมีอะไรอย่างเงี้ย
ลายขอหลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้จักนะคะ
ก็จะ
ก็คือจะเป็นลายผ้าพระราชทานนะคะ ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญานะคะ นี่ก็คือตัว S นะคะ ก็คือลายขอนั่นเอง ตัว S เนี่ยก็คือจะเป็นชื่อย่อตัวแรกของพระองค์ท่านนะคะ แล้วก็นี่ก็คือหัวใจนะคะ สิบดวง ที่บ่งบอกถึงความรักของพระองค์ท่านที่มีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็หลายๆกลุ่มของ โอท็อปนะคะ ทั่วประเทศเลยก็ได้มีการนำลายขอเนี่ยมาผลิตเป็นสินค้าต่างๆ ไม่ใช่แค่เสื้อผ้าหรือ ผ้าบาติกหรือว่าผ้าทอเท่านั้นนะ แต่มีการนำมาทำเป็นกระเป๋าต่างๆด้วย ซึ่งกลุ่มอัลฮามีนบาติกในกลุ่มนี้ก็มีการนำลายขอมาผลิตเป็นสินค้าเหมือนกัน ไม่ใช่แค่มีแค่เสื้อแบบนี้อย่างเดียวนะคะทุกคน ผ้าแบบผ้าชิ้นใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะกะละ ก็มีด้วย เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับผู้ประกอบการนะคะ ประ-ประธานกลุ่มอัลฮามีนบาติกเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะกะละ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
ยาสลาม
แนะนำตัว
ก็
ค่ะ
นิดนึงค่ะ
นี่ก็คือประธานกลุ่มของเรานะคะ อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีเพราะว่า
เรามาบ่อย
เออเราเรามาเรามาบ่อยเหมือนกันเนาะ อันนี้ก็คือเป็นผ้าพันคอ
ค่ะ ก็นางนุสรัตน์อามะนะคะ ประธานกลุ่มอันฮามีนบาติกค่ะ
อืม
ทางร้านอยู่อำเภอเมืองค่ะ จังหวัดนราธิวาสค่ะ ก็ทางร้านก็ผลิตเป็นผ้าบาติกเขียนมือนะคะ ก็คือเน้นโบราณนะคะ เพราะว่าเราเขียนเทียนนะคะ เขียนมือนะคะ
ทุกชิ้น handmade หมดเลย
ใช่ อย่างละชิ้นอย่างละลายค่ะ นอกจากว่าเราจะสร้างเป็นทีมถึงจะจะ
อืม
ผลิตเป็นเหมือนกัน ถ้าไม่อย่างนั้นเราผลิตแค่ชิ้นเดียวลายเดียวอะค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นนี่คือแบบถ้าคุณมาซื้อผ้าที่เนี่ยก็คือจะเป็นของคุณไปเลยนะคะออเดอร์ได้ไหมคะ
ออเดอร์ก็มีเรื่อยๆอะค่ะ ทยอยมาค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นผ้าชิ้น
เป็นผ้าชิ้นนะคะ
เวลาขอ
ลายขอค่ะ ลายขอนี่หลาหนึ่งสองร้อยห้าสิบอะค่ะ เป็นราคาจำหน่ายนะคะ แล้วก็จะมีลายทั่วไปที่เขาใส่กันนะคะ ของบ้านเราก็จะมีลักษณะต่างๆนะคะแล้วก็
แล้วแต่แล้วแต่ request เลยใช่ไหม
ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นผ้าพันคอที่แม่ค้าใส่ด้วยนะคะ
อืมแต่ว่านำมานำมาทำเป็นผ้าคลุม
ค่ะ ใช่ แล้วก็มาทำเป็นคลุมได้ค่ะ ก็จะสวยดี
สิน สินค้าที่ขายดีที่สุดเลยของของของกลุ่มเป็นอันไหนคะ
อารามีน
เป็นชุดนอนนะคะ ชุดนอนปีกเมื่อกี้ค่ะค่ะ
อ่าที่ อ่าที่พาไปดูเมื่อกี้
ใช่
แล้วก็ผ้าผ้าพันคอด้วยใช่ไหมคะ
ผ้าพันคอนี้เราผลิตไม่เยอะอะค่ะ เพราะไม่ได้เน้นนะคะ แค่ให้มีตัวสินค้าจำหน่ายแค่นั้นเอง
ให้เลือก
แต่ว่าถ้าเป็นออเดอร์ก็จะเป็นชุดนอนแล้วก็เป็นผ้าชิ้นที่เขาสั่งเป็นทีมอะค่ะ ใส่ทำงานกันค่ะ
โอเคก็เดี๋ยวขออนุญาตให้กาลาพาพวกเราไปดูกรรมวิธีในการผลิตได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ เชิญค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวนะคะเราจะเป็นวิธีการทำว่าขั้นตอนของกว่าจะได้ผ้าชิ้นมาหนึ่งผืนเนี่ยเขาทำอะไรบ้างนะคะแล้วก็ไปดูเทคนิคซึ่งบอกว่าผ้าบาติกที่นราธิวาสมีหลายกลุ่มมากแต่ว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยจะมีเทคนิคของการทำแต่ละกลุ่มไม่เหมือนกันเลยนะคะซึ่งมาดูว่าวันนี้อารามีของเราจะมีเทคนิคอะไรในการทำบ้างค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะเชิญค่ะตอนนี้คนดูหกท่านแล้วนะคะ
สวัสดีคนดูทั้งหกท่านนะคะ วันนี้พวกเราอยู่ที่กลุ่มอาลามีนนะคะ เดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวขอไปใส่รองเท้า
เดี๋ยวไปใส่รองเท้าก่อนนะคะอ่าโอเคสลับกันไปสลับกันไปนี่นี่ก็คือบรรยากาศภายในร้านนะคะ ร้านใหญ่มากๆเลยค่ะทุกคน มีแมสด้วยนะ ใครอยากจะมีแมสที่เป็นลายผ้าบาติก ก็มาจับจ่ายกันได้นะคะ นี่ก็ประมาณนี้